Let's go! ช่วงเวลาดีๆเธอและฉันไม่ต้องกังวลอะไรเป็นช่วงเวลาดีๆเราทั้งสองจะมีแต่ความสุขใจวันนี้เป็นวันดีๆวันนี้เราควรจะทำอะไร เราจะเอาสองมือขึ้นฟ้ามาเลยครับ วันที่อะไรอะไรก็ดูจะเหมือนจะคอยเป็นใจกันวันนี้จะทำอะไร ก็เหมือนไม่ต้องระแวดระวังวันนี้คือวันดีๆมีฉันและเธอคนดีเท่านั้น Let's go แล้วเรา ที่บรรยากาศ มีมือเปล่าว่างอยู่ ลองดูที่แก้มฉัน จะได้รู้มีอะไร เอามือไปแตะหน้าผากว่า เอาเธอมากอด กาย เราเพียงเท่านั้น ที่เธอมีฉัน อยู่ในวันสำคัญ ของเรา จะทำยังไงจะหยุดเวลาไว้ มีวันที่มันปลอดภัย มีเธอได้เคียงข้างกาย สองเรา แขกผู้มีเกียรติครับวันนี้รบกวนขอเสียงปรบมือดังที่สุดให้กับผู้จัดงาน Escape Fest หนึ่งครั้งนะครับ หวังว่าจะมีครั้งต่อต่อและต่อต่อไปนะครับ What the fuck สุดท้ายของเพลงนี้เป็นของพวกคุณนะ ฝนแม่งตกพอดีเว้ย ว้าว มีบรรยากาศ ฉันมีมือเปล่า ลองดูที่แก้มฉัน จะได้รู้ว่ามีอะไร เอามือไปแตะหน้าผาก เอาเธอมากอด มีเราเพียงเท่านั้นที่เธอยังมีฉันอยู่ในวันสำคัญ บรรยากาศ จะมีมือเปล่าว่างอยู่ ลองดูที่แก้มฉัน จะได้รู้ว่ามีอะไร เอามือไปแตะหน้าผากว่า เอาเธอมากอดข้างกายไม่แบ่งใครใครมีเราเพียงเท่านั้น ฉันอยู่ในวันสำคัญ ของเรา เปียกหน่อยแต่ว่าสนุกโคตรๆวันนี้ วันของเรา
ไหวไหมครับ
เราอาจจะต้องเอ่อ เราไปได้ไหมฮะถ้าเราไปได้เราจะไปอีกน้อยเดียวพอ
อันนี้คือเอฟเฟกต์ของเพลงเมื่อกี้มีบรรยากาศฝนตก
โอ้สุดยอดมาก
ใช่ไหมฮะ
Escape Fest ลงทุนมาก
เดี๋ยวจบยัง
ฮะ
จบแล้ว
จริงเหรอ
ยังจริงๆยังไม่จบ
ยังไม่จบเอาเข้าก่อนดิยังไม่จบเอาเข้าก่อน
ยังเหรอฮะเอา เอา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 
อ้าวแล้วเดินมาไหม
เอาแล้วเขาไล่มาเมื่อกี้
ถ้าได้นะถ้าได้เอาสักเอาสักอันเดียวของเมดเล่แล้วกันแล้วก็จะได้แบบอิ่มเอมตรงนี้
คือจริงๆเราเตรียมมาอีกนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าทุกคนจะพร้อมไปกับพวกเราหรือเปล่า
น่าจะพร้อมเพราะดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะหนีไปไหนกันได้
ส่วนดนตรีเนี่ยอาจจะไม่เต็มรูปแบบมากเพราะว่าของต้องทยอยเก็บนะครับแต่ว่าด้วยความรัก
ครับ
ที่เราเนี่ยเดินทางมาขนอมเนี่ยและทุกคนแม่งแบบว่าคือ
ด้วยความที่ทุกคนมาอยู่ข้างหน้าเราตรงนี้เต็มที่มากครับผม
มาก่อนเวลาเว้ย เอาหน่อยไหมพี่
เอาดิ
อย่างมากก็ซื้อไมค์ใหม่ตัวนึงอะ
ได้ดิ ก็แค่เปียกใช่ป่ะล่ะกลัวอะไรอ่ะ
เออ
ก็มาดิครับ
กลับมาดิครับ
ก็มาดิครับ
พวกเราครับนอนบ้านเพื่อนนะฝากติดตามรายการด้วยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเรายังดำเนินกิจการอยู่แม้ว่าลูกค้าจะไม่ค่อยมี
ก็มีบ้างมีบ้างมีบ้าง
ก็มีก็มี
นะฮะแต่แต่ที่สำคัญกับลูกค้าคือมีคนดู
ก็วิงวอนไปยัง
ใช่ ขอบคุณทุกคนมาก
ขอบคุณมากครับผม
ยอดวิวยอดเยี่ยม ยอด
ยอดเงิน
ยอดแย่
แพม สำหรับทุกคนที่ขนอมนะครับไม่ว่าคุณจะมาจากจังหวัดไหนก็ตามครับพวกเราสามคนส่งท้ายด้วยเพลงนี้ก่อนที่ทีมงานจะต้องค่อยๆทยอยเก็บแล้วก็หมายถึงว่าเก็บทำให้มันปลอดภัยก่อนนะเพื่อวงต่อไปจะได้เล่นได้นะครับ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ กลางฝนแม่งเลย ยังเป็นเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรักก็ยังคอยฉันทำแบบนี้ คือจะให้เธอจนกว่า ฉันจะยอม
ความสุขของฉันแต่เธอไม่รักมันให้ฉันต้องทนอีกกี่ครั้งก็พอ หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมจะรอให้ฉันหยุดหัวใจควงให้เราหยุดหมุน
เขาที่ดีเขาที่ดี ความรักที่เปลี่ยนคำว่าชีวิตให้ฟังดูมีความหมาย ความรักที่เปลี่ยนในการรอคอยเป็นเรื่องง่ายดาย
แม้ว่าไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมาย การรอคอยในความทุกข์ของเธอเป็นจุดหมาย ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก รักเธอจนกว่าฉันจะยอม ความสุขของฉันถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันต้องทนอีกกี่ครั้งก็พอ หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมรับอะไรฉันหยุดหัวใจ ต้องรอให้เราอยู่ไม่ยอม
ขอให้คนดูวันนี้อดทนนะครับแล้วก็อิ่มเอมไปกับคุณหมอนะครับวันนี้ เอสจะเป็นของคุณครับ
ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกนี้ทิ้งเธอไป ในวันนั้นหันมามองเธอฉันจะยืนอยู่ตรงนี้
ประชาชน
และจะให้เธอจนกว่า
เธอจะรัก รักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม
จะยอม
ความทุกข์ของฉันถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกครั้งก็พอ
หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม ฉันยังหัวใจ เธอรอให้ฉันหันหลังเธอแล้วหายไป ได้ยินไหม และประชาชนที่ขนอมได้ยินทั้งหมดแล้วใช่ไหม
คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรัก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเพื่อนขอบคุณครับ อากาศควบคุมไม่ได้ความสุขของคุณควบคุมด้วยตัวเองได้นะครับพวกเราขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เราควรจะจับมือสักทีหนึ่งไหม
ชัวร์ๆแล้วนะ Escape เสียงดังๆให้ one two three เซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อยเซลฟี่กันหน่อยถ่ายรูปถ่ายรูป
เซลฟี่ เซลฟี่เฮียอะไรเปียก